เรามากันที่วิสาหกิจชุมชนมุมดินฟาร์มเกษตรค่ะ ซึ่งเป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่มีการสร้างงานสร้างอาชีพของอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นที่นำมาสร้างมูลค่าเพิ่มให้เกิดรายได้แก่ชุมชนนะคะ ด้วยการพัฒนาผลิตภัณฑ์โดยคนในชุมชนค่ะ มีการปลูกผักอินทรีย์ต่อยอดภูมิปัญญาให้เกิดขึ้นในชุมชนนี้ และการเลี้ยงไส้เดือนเพื่อที่จะได้ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ สร้างงานสร้างรายได้ มีความสุขในครอบครัวในพื้นที่ของตนเองได้ดีทีเดียวค่ะ
เริ่มแรกจากที่เราเป็น กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ เราทำปุ๋ยมูลไส้เดือนอยู่แล้วนะคะ ผลิตเองในชุมชน แล้วก็ แจกจ่ายให้คนในชุมชนเราได้ใช้ แล้วทีนี้ทางสสสอะค่ะ มาประสานงานกับทางเทศบาล ถามว่าเรามีความสนใจไหม มันก็เป็นความสนใจของเราอยู่แล้วอะเพราะว่าเราอะเป็นประธานชุมชนด้วย แล้วเราจะไปงานศพบ่อยใช่ไหมคะ เอ๊ะทำไมตายด้วยโรคมะเร็งกันเยอะจัง ก็ถามทางท่านสสสอะค่ะ ที่ชื่อคุณอริยทัศน์อะค่ะ ที่มาประชุมวันนั้นอะว่าทำไมประชาชนในชุมชนเราเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเยอะจัง เขาบอกว่าคุณไม่ทราบเหรอว่าการเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งของเราปัจจุบันเนี้ยมันมาจาก ผักที่มีสารเคมี แล้วเราก็เลยมีความคิดว่าเราผลิตปุ๋ยอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็เลยขอเข้าไปมีส่วนร่วม แล้วก็ร่วมเขียนโครงการเข้าไปอะค่ะ ก็พอโครงการผ่านเราก็มา เชิญชวนคนในชุมชนอะคณะกรรมการเรา 10 คน แล้วก็ชุมชนอะ70 ครัวเรือนเข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมตรงนี้อะค่ะ เริ่มการปลูกผักปลอดสาร ใช่ มันเป็นเมืองไม่มีเราจะไม่มีพื้นที่ในสำหรับเพาะปลูก เราก็บอกเรียกคนในชุมชนมาทำประชาคม เสร็จแล้วก็บอกว่า เราไม่มีพื้นที่แต่เราสามารถจะปลูกแบบแขวนก็ได้ แล้วเราปลูกในเศษวัสดุเหลือใช้นะคะ อย่างเช่นข้างหน้าบ้านเราเนี่ย เราก็ เมื่อก่อนเขาจะเป็นดอกไม้ใช่ไหมคะ พอโครงการนี้เข้ามาเขาก็จะไม่ปลูกแล้วดอกไม้ ที่เหมือนกับพี่เลี้ยงเราบอกว่าเมื่อก่อนเราปลูกไม้ดอก แต่ตอนนี้เราปลูกไม้แดกนะคะ หน้าบ้านของทุกคนก็จะเป็นพืชผักสวนครัวที่เราจะใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะเขาก็เลยเข้ามามีส่วนร่วม 70 ครัวเรือน
ก็ให้ครูติ๊กเนี่ยได้รวบรวมกลุ่มนะครับรวมกลุ่มเพื่อที่จะ จัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน เพราะว่าถ้าเราทำในรูปแบบวิสาหกิจชุมชนแล้วเนี่ย ความรักความสามัคคีหรือการช่วยเหลือกันของกลุ่มคณะเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดีที่จะไม่ปล่อยให้ครูติ๊กเนี่ยโดดเดี่ยว แล้วก็ ถือว่า คนละแวกนี้หรือคนในชุมชนเนี่ยหรือคนสนใจมีส่วนร่วม เพราะว่าการมีส่วนร่วมเนี่ยก็เท่ากับว่าเป็นการประชาสัมพันธ์แนวความคิดหรือวัตถุประสงค์เบื้องต้นที่ผมได้กล่าวไปเมื่อ 3-4 ข้อเนี่ยได้แพร่กระจายออกไป เสร็จแล้วสุดท้ายเราก็ได้ให้กับชุมชนเนี่ยหรือคนที่มีความสนใจเนี่ยได้รับผลผลิต ที่มีราคาที่ไม่สูง แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้กลุ่มเนี่ยอยู่ได้ เพราะนั้นก็ถือว่ามีประโยชน์ ส่วนเมื่อครั้งที่ผมมาทำหน้าที่นายกเทศมนตรีในครั้งนี้นะครับ ก็ได้มีโอกาส สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้องค์กรอื่นๆเนี่ยได้รับทราบถึงความตั้งใจของกลุ่มนี้ถึงวัตถุประสงค์ของกลุ่มนี้ เสร็จแล้วก็ องค์กรใดที่จะส่งเสริมเช่นเรื่องของการเริ่มต้นการผลิต หรือการผลิตแล้วเพื่อจัดจำหน่าย ก็สามารถนำไปเผยแพร่ต่อได้ ก็ถือได้ว่าเป็นประโยชน์ต่อชุมชนแห่งนี้ ผมมองช่องทางทางการตลาดในอนาคต ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าในช่วงนี้ นะครับก็ยังต้องอาศัยกำลังการผลิต อาศัยเครื่องจักร อาศัยกำลังคนที่มาช่วยในการผลิตนะครับ แล้วก็เพื่อจะทำให้ผลผลิตออกมาได้ทันแล้วก็เพียงพอต่อตลาดต้องการ ผมเลยคิดว่า ถ้าสามารถส่งเสริมในเรื่องกำลังการผลิตได้ เครื่องจักรได้คนมาได้นะครับ แล้วทุกคนร่วมมือร่วมใจมีความสามัคคีต่อกันเนี่ยถือว่าทางการตลาดเนี่ยสามารถเปิดตลาดได้อย่างน้อยที่สุดเริ่มต้นเปิดตลาดในภาคตะวันออกได้เบื้องต้นเนี่ยผมเชื่อว่าทำได้ ซึ่งเรายังไม่ต้องไปพูดถึงระดับประเทศ เพราะว่า ถ้าคิดว่าจะผลิตในระดับประเทศเนี่ย เป็นภารกิจที่ พันธกิจที่ใหญ่โตมากนะครับ แล้วก็จะต้องอาศัยกำลังคนมาก แล้วก็ผมไม่คำนึงเรื่องการลงทุน สิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือกำลังคนแล้วก็ กำลังการผลิตนะครับ แล้วก็การส่งเสริมที่แท้จริงที่จะเกิดขึ้นกับวิสาหกิจเขาเพื่อให้ความตั้งใจของเขาอยู่ได้ แล้วก็ไม่ล่มสลายกลางทาง หรือว่าไม่ล่มสลายปลายทางครับ เพราะนั้นถ้าถามกลับมาใหม่ว่าผมส่งเสริมอย่างไรตราบใดที่ผมยังทำหน้าที่นายกเทศมนตรี ผม ยินดีที่จะเป็นตัวประสานแล้วก็ส่งเสริมในทุกๆด้านครับ
ผลที่เราได้หนึ่งเลยได้ความสามัคคีในชุมชนเพิ่มมากขึ้น เราได้พบปะสังสรรค์กันเนาะเราก็ได้ถามข้อดีข้อเสียของโครงการ เราก็ได้เจอกันเนาะมีการประชุมกลุ่ม แล้วก็ได้ผักปลอดสารที่เราได้รับประทานกันเองค่ะบางบ้านไม่เคยปลูกเลย ปลูกแต่ดอกไม้ พอเข้ามาร่วมโครงการตอนนี้ผักเต็มบ้านเลยค่ะ อย่างเช่นดอกแครเขากินดอกแคร เขาชอบดอกแครเขาไม่เคยปลูกเขาก็ได้ตอนนี้เขาไม่ต้องซื้อละดอกแครอยากกินเขาก็ได้กินอย่างเงี้ยค่ะชะอมแพงฉันไปซื้อมา10 บาทมีนิดเดียว ก็ไปลงมา20 ต้นนี่ไม่ต้องซื้อแล้วค่ะ ทานได้ตลอด ปลอดสาร ใช่ค่ะ ตั้ง 70 ครัวเรือน จากที่เราไม่รู้จักกันเลย เราไม่เคยคุยกันเลยอย่างเงี้ย เราก็มาได้พบปะกันเงี้ย เวลามีประชุมเราก็เรียกมาคุยกัน แต่ปัจจุบันแล้วไม่ใช่ 70 แล้วค่ะ มันเพิ่มเป็นร้อยกว่า แล้วชุมชนข้างเคียงก็ให้ความสนใจ เราอยู่ในเขตเมืองนะคะ พื้นที่เรามีไม่มาก 50 ตารางวาก็เป็นล้านแล้วค่ะ เนาะ ไม่จำเป็นต้องไปนึกถึงว่าเราอ่ะ ไม่มีสถานที่เพียงแค่เรามีใจอะค่ะ เรามีใจรักที่เราจะทำตรงนี้ เราหันเวลาที่เราว่างเลิกจากงานหรือว่ามีเวลาว่างเราหันมาปลูกมาช่วยกันปลูกผักปลอดสารนะคะ ชุมชนเราก็จะเป็นชุมชนปลอดสารเคมีสุขภาพเราก็จะดีขึ้นนะคะ เราอ่ะจะยังคงให้ต่อยอดโครงการนี้ สืบเนื่องต่อๆไป นะคะ แล้วก็ถ่ายทอดวิชาของพวกเราเนี่ยจาก1เป็น2จาก2เป็น4จากครัวเรือนข้างเคียงที่ไม่เคยสนใจก็หันกลับเข้ามาช่วยกันสนใจนะคะ จากที่ใช้สารเคมี เราไม่ต้องไปใช้เงินซื้อสารเคมีเนาะเรามาใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือน และชุมชนของเราเนี่ยเป็นคนผลิตเอง ในโครงการนี้เราก็แจกฟรีให้กับสมาชิกที่กลุ่มด้วยอะค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณเลยค่ะ ขอบคุณสสส.เป็นอย่างมากเลยที่เปิดโอกาสให้เราได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำโครงการนี้มันเป็นความฝันของเราอยู่แล้วว่าอย่างน้อยนะเกิดมาเป็นมนุษย์ มีชีวิต ต้องทำความดีอะไรไว้ให้ลูกหลานบ้างเนาะ ขนาดไส้เดือนอ่ะเขายังมีคนชมว่าเขาดีเขาเป็นไส้เดือนอ่ะเขายังทำปุ๋ยทำอะไรให้ได้เพราะฉะนั้นเราเกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์มีชีวิต อย่างน้อยถ้าเรา หมดชีวิตไป อานิสงส์ที่เราทำไว้ตรงนี้ลูกหลานสืบทอดต่อไปกับชุมชนนะคะ แล้วก็สมาชิกชุมชนทุกๆคนก็ให้ความร่วมมือแล้วก็สามัคคีกันดีค่ะ
ไปเรียนรู้นะครับ กับ พี่ๆที่เขาเลี้ยงไส้เดือนนะครับ โดยในกลุ่มของที่ผู้ที่เลี้ยงไส้เดือนเนี่ยนะครับ ก็จะมีจำนวนมากนะครับ แล้วก็มีหลากหลายวิธีนะครับ ผมจึงเลือกนำข้อดีแต่ละชนิดนะครับ ของชนิดของไส้เดือนเนี่ยมาเลี้ยงเพื่อที่จะให้ชุมชนของเราเนี่ย สามารถเลี้ยงได้ทุกครัวเรือนนะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้ในครัวเรือนนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปยุ่งยากอะไรมากนะครับก็แค่เลี้ยงเองใช้เองนะครับ ให้เพียงพอต่อการปลูกผักของเรานะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ การเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยจำเป็นมากนะครับ ที่จะต้องมีขี้วัวที่มีคุณภาพนะครับ เราจึงต้องค้นหาวัตถุดิบ จากราชบุรีนะครับ ก็คือเป็น ขี้วัวนมนะครับ และ2นะครับ การทำ bedding นะครับจะต้องแช่น้ำอย่างน้อยนะครับ1สัปดาห์นะครับเพื่อที่ให้ขี้วัวเนี่ยคายแก๊สได้หมดนะครับ และ3นะครับชนิดของตัวไส้เดือนนะครับ เรามี3สายพันธุ์ด้วยกันนะครับที่นี่ก็คือ Tiger Blue แล้วก็ AF นะครับ หลักๆของเรานะครับก็จะเป็น Tiger นะครับ เนื่องจากว่าเราเป็นชุมชนเมืองนะครับ เราจึงเน้น Tiger เป็นหลักเพราะว่า Tiger เนี่ยสามารถลด ปริมาณการเกิดกลิ่นของมูลวัวได้นะครับ เราจึงเลือก Tiger เป็นหลักนะครับและ AF ที่มีประสิทธิภาพในการกินไวนะครับเราพบว่านะครับระยะเวลานะครับในการที่ เราเก็บเกี่ยวเนี่ย เราสามารถเก็บเกี่ยวได้เร็วขึ้นนะครับจากเดิม3สัปดาห์นะครับตอนนี้เราก็จะสามารถเก็บเกี่ยวได้ ตั้งแต่2สัปดาห์ขึ้นไปนะครับเริ่มแรกนะครับเราก็จะนำขี้วัวนะครับไปแช่ที่ ภาชนะที่สำหรับแช่ขี้วัวนะครับจากนั้นนะครับ เราก็ทำการถ่ายน้ำทุกวันนะครับเป็นเวลา 3-7 วันนะครับถ้ามีเวลาเยอะเราก็ถ่ายเยอะก็ดีนะครับกลิ่นขี้วัวเนี่ยเราจะหายไปแล้วก็แก๊สในขี้วัวเนี่ยก็จะลดลงได้เยอะมากครับจากนั้นนะครับ เราก็นำขี้วัวที่ได้นะครับที่เราเรียกว่า bedding นะครับมาพักให้หมาดนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ไส้เดือนลงไปนะครับ ในกระบะเนี่ย จะอยู่ที่ 5-8 กิโลนะครับ ก็จะสามารถเลี้ยงไส้เดือนได้3ขีดถึง5ขีดนะครับจากนั้นเราก็รอเก็บเกี่ยวนะครับ โดยที่ระหว่างการรอเก็บเกี่ยวเนี่ยเราต้องตรวจสอบที่หน้า bedding นะครับว่าหน้า bedding เนี่ยเขามีความชื้นเพียงพอต่อไส้เดือนไหมนะครับ มีความแห้งเกินไปหรือเปล่านะครับ ถ้าแห้งนะครับเราต้องช่วยโดยการ พ่นน้ำละอองนะครับไปที่หน้า bedding นะครับเพื่อเพิ่มความชื้นใน bedding นะครับเมื่อครบ 14 ถึง 20 วันนะครับเราก็สามารถเก็บเกี่ยว ตัวปุ๋ยมูลไส้เดือนได้นะครับโดยการ เราก็เอามาร่อนด้วยตะแกรงร่อน ตะกร้าขนมจีนนะครับหรือเป็น ตะกร้าที่เป็น ที่อยู่ในบ้านเรานะครับมาร่อนเพื่อแยกเอาตัวออกมาเลี้ยงต่อนะครับและปุ๋ยเราก็สามารถใส่แปลงผักได้เลยนะครับ ก็นะครับคำแนะนำสำหรับผู้ที่มีพื้นที่น้อยนะครับ หรือมีเวลาน้อยนะครับก็สามารถเลี้ยงได้นะครับด้วยการหาชั้นวางรองเท้านะครับชั้นวาง ต่างๆนะครับก็สามารถนำมาเรียงด้วยกันได้นะครับแต่คำแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ ต้องใช้นะครับเพราะว่าเราต้องมีการยกพื้นนะครับจากพื้นดินนะครับด้วยการ เอาไม้ขั้นหรือใช้วัสดุให้รองพื้นนะครับไม่ให้ กระบะเนี่ยวางติดที่พื้นนะครับเนื่องจากความชื้นความเย็นในดินเนี่ย จะทำให้ตัวไส้เดือนเนี่ยเลื้อยลงพื้นนะครับคนที่มีพื้นที่ พื้นที่เล็กๆนะครับ ก็สามารถเลี้ยงได้นะครับ ในภาชนะเล็กๆนะครับ ด้วยการ จัดสรรตัวไส้เดือนให้เหมาะสมนะครับกำลังอย่างนี้ผมเลือกที่ใช้กระบะนะครับ เอามาเรียงกันนะครับ แล้วก็ทำชั้นเป็นชั้นวางนะครับ ผมเริ่มจาก2กระบะนะครับ2กระบะก็แค่2กระบะก็คือ6ขีดเองนะครับ ตัวไส้เดือนนะจนตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 200-300 กระบะแล้วครับ ก็ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ เหมาะสมมากนะครับสำหรับการผลิตต้นอ่อนนะครับ ผลิตต้นอ่อนผักพืชล้มลุกนะครับ แล้วก็พืชสวนครัวนะครับ แล้วก็ ยิ่งมะนาวนะครับ จะเป็นอะไรที่ ความต้องการสูงมากครับผมของเรานะครับ สามารถต่อยอดไปถึง ผักต้นอ่อน ผักสวนครัว แล้วก็สวนทุเรียนนะครับ แล้วก็ชาวสวนต่างๆ ที่เขาปลูกผักสวนครัวขายนะครับ ตอนนี้นะครับวิสาหกิจของเรานะครับ ก็ ส่งที่ร้านขาย พันไม้นะครับ แล้วก็วัตถุดิบ วัสดุปลูกภายในชุมชนบ้านฉางของเรานะครับ ก็แทบจะทุกเจ้าแล้วครับ ท่านที่สนใจปุ๋ยของวิสาหกิจมุมดินฟาร์มเกษตรของเรานะครับ สามารถติดต่อได้ที่วิสาหกิจชุมชนมุมดินฟาร์มเกษตรนะครับ และเพจวิสาหกิจมุมดินฟาร์มเกษตรนะครับ บน Facebook และ LINE แอดนะครับ
วันนี้ของดีบ้านฉันหมดเวลาลงแล้วนะคะ ครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นติดตามชมกันให้ได้ วันนี้สวัสดีค่ะ